สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะมาอัปเดตบักเขือเทศค่ะ <laughs> บุ๋มบอกไปแล้วบ่ว่าจะเป็นคลิปใดคลิปใดที่เกี่ยวกับบักเขือเทศว่าบุ๋มปลูกบักเขือเทศบ่เคยได้กินค่ะ บ่ว่าจะดูแลจั่งใดบุ๋มก็ บ่ผ่านค่ะ บ่สำเร็จค่ะ มันหลายเทื่อแล้ว มันเป็นแบบนี้แหมค่ะ บ่ว่ามันจะเกิดมาเองหรือว่าบุ๋มกล้าเมล็ด มันก็บ่รอดค่ะ มันคือเป็นจั่งซี้ ถ้าว่าเป็นนำดินน่ะ ต้นอื่นเขาคือบ่เป็น เขาคือสมบูรณ์อยู่ค่ะ หรือว่ามันจะเป็นที่เมล็ด มันจะเป็นที่เมล็ดหรือว่าเป็นที่ระบบราก ออกดอกมาก็เป็นจั่งซี้ค่ะนี่ เนี่ย บุ๋มต้องได้ถอนถิ่มค่ะ ได้ถอนถิ่ม มันสิเป็นแก่นๆเหลืองๆแบบนี้ค่ะ เนี่ย แล้วมันก็ตายลงในทันทีเลย จะเป็นต้นแบบนี้ เดี๋ยวบุ๋มเอาให้เบิ่ง โอ้ ปวดหลัง ปวดหลังได้เดี๋ยวนี้ค่ะ โอ้ นั่งจักคราวก่อนเด้อค่ะ นี่ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะถอนมาให้เบิ่งสดๆเลย บุ๋มยอมแพ้แล้วล่ะค่ะ มันหลายเทื่อแล้วเด้ บ่แม่นหนึ่งเทื่อหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อเด้ค่ะ มันเป็นกับอิหยังคะนี่ ถ้าว่าเป็นกับดินน่ะ ต้นอื่นเขาคือเขียวงามอยู่นี่ เห็นบ่ นี่ต้นนี้ ต้นนี้สิพอได้กินอยู่ อันนี้บักเขือเทศราชินี แต่ว่าพวงนั้นเกิดมาอยู่สองหน่วย แต่ว่าอันต้นนี้ก็เป็นจั่งซี้ ถอน ถอน ถอนเบิ่งระบบราก เป็นไส้เดือนฝอยบ่ รากขอดไหมค่ะ เนี่ย แม่นอีหลีเลย แม่นอีหลีเลยค่ะ เห็นบ่ ถ้าบักเขือเทศ บักพริก บักหุ่ง เฮาเป็นใบเหลืองๆ ใบแก่นๆจั่งซี้ แม่นแน่นอนค่ะนี่ มันสิมักเป็นกับอันพวกบักเขือ ต้นบักเขือ ต้นบักเขือเทศเฮาจั่งซี้ค่ะ นี่ถอนออกไปเผาไฟเลยค่ะนี่ นี่รากมัน เห็นบ่ เขาเอิ้นไส้เดือนฝอยรากปมเนาะค่ะ บางคนเพิ่นได้บอก บางคนเพิ่นคอมเมนต์เพิ่นก็อาจจะบ่รู้จักเนาะค่ะ เพิ่นว่าอันไส้เดือนนึกว่าจะเป็นมิตรกับอันสำหรับพรวนดิน มันคนละไส้เดือนกันค่ะ ไส้เดือนฝอยเนี่ยมันเป็นไส้เดือนที่มักดูดกินน้ำ พวกน้ำเลี้ยง พวกอิหยังอยู่ตามรากอะค่ะ เฮาบ่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้เนาะค่ะ มันสิมักชอนไชเข้ามาค่ะ มันสิตัวน้อยๆกระจี๊ดเดียว บุ๋มก็บ่เคยเห็นค่ะ บุ๋มก็บ่เคยเห็นโตแท้มันดอก มันคนละแบบกับไส้เดือนพรวนดินเฮาเด้อค่ะ ไส้เดือนอันนี้มันเป็นศัตรูค่ะ เนี่ย เดี๋ยวบุ๋มจะเอาไปเผาไฟ ไปเผาไฟถิ่มเลยค่ะ นี่ต้นหนึ่งนี่ก็เป็น เนี่ย เป็นคือกันถอนออกค่ะ อย่าให้เหลือ โอ้ ปลูกมะเขือเทศบ่จะแม่นบ่เคยได้กินนำบ้านนำเมืองเพิ่นซะเด้อ นี่ต้นนี้ก็กำลังจะเป็นอยู่นี่ เป็นเหลืองๆ เข้าแหมค่ะ เป็นเหลืองๆ เข้าจั่งซี้เลย ไปเบิ่งทางพุ้นดีกว่า ต้นนี้คือสิบ่อันนี้ดอก เนี่ยต้นนี้ยังเขียวๆ อยู่ ให้หมากสองสามหน่วยอยู่ <laughs> เฮ้ย บักพริก บักพริกผี บักพริกผี เอิ้นมันว่าบักพริกผีโลด มันเผ็ดหลาย บักพริกผี อันนี้บักพริกช่อ ไปเบิ่งมะเขือเทศทางพุ้นดีกว่าค่ะ ถอนถิ่มเลย บ่ต้องเสียดาย ไผบอกมันบ่ได้กินหลาย นี่ค่ะ หันมาทางนี่ ตอนนั้นบุ๋มเบิ่ง บุ๋มให้เฮ็ดคลิป บุ๋มก็ดีใจ ดีใจเด้อค่ะ ว่ามันได้กินหมาก <laughs> เกิดมาสองหน่วย แล้วก็สิมาเป็นแบบนี้อีกค่ะนี่ ไส้เดือนฝอยเขาทำลายระบบราก แก่นเหลืองไปเลยค่ะ ใบเปลี่ยนเป็นสีเหลือง หยุดการเจริญเติบโต สังเกตได้โลด เป็นแบบนี้ล่ะ สิถอนถิ่มบ่ ถอนโลดค่ะเนาะ เอาไว้มันก็บ่ใหญ่เด้นี่ หรือสิรอให้อันนี้ใหญ่ก่อนบ่ เอาไว้มันก็ตายคือเก่าค่ะ มันตายลงทันทีทันใดเลย อันนี้คือกันนี่ นี่ เห็นบ่ เกิดหมากดอกมานี่ก็โลนร่วงถิ่มเบิดเหลือง บ่ได้กินดอก ซื้อเขากินเอา <laughs> แต่ว่าอันมีต้นกล้าอยู่เด้ค่ะ บักเขือเทศเชอรี่อะ บุ๋มลองกล้าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บุ๋มลองกล้าเบิ่ง บ่ว่าจะปลูกฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝน ฤดูใดก็บ่เคยได้กินนำบ้านนำเมืองเพิ่นดอกค่ะ ลองมาเบิดทุกฤดูแล้ว โอ้ย กำลังงามๆ ล่ะ สิเป็นสิตายลงเลยค่ะนี่ เป็นจั่งซี้เลย เดี๋ยวไปเบิ่งต้นกล้าก่อน เนี่ยค่ะ บักเขือเทศเชอรี่ที่บุ๋มซื้อมากิน ที่ว่าซื้อมากินแล้วเอามากล้าไว้เนาะค่ะเนาะ เขาก็เกิดมาอยู่ แต่ยังบ่แยก แต่ยังบ่แยก บักเขือเทศอันนี้เฮา บักเขือเทศสีม่วง บักเขือเทศบลูเบอร์รี่ เนี่ยกำลังใหญ่ขึ้นมาแล้ว บ่อยากให้เป็นเหลืองๆ เลย จะได้กินบ่ คือนานใหญ่แท้ บุ๋มปลูกบักเขือเทศบ่ได้กินอีหลีเด้อค่ะ บ้านเมืองเพิ่น เพิ่นบอกว่า คนอื่นเขาคือปลูกได้กิน บุ๋มคือปลูกบักเขือเทศบ่ได้กิน ทั้งๆ ที่บักเขือเทศมันปลูกง่ายมากเลยค่ะ แต่บ่ง่ายสำหรับบุ๋ม ยากที่สุดสำหรับบุ๋ม มาส่ำนี่ล่ะค่ะ บุ๋มเอามาให้เบิ่ง เบิดปัญญาแล้วอีหลี <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ